ครับผมนายพานุพงษ์จันทร์คงนะครับ AE 6231มาทำงานที่ได้รับมอบหมายจากอาจารย์นะครับ ชิ้นส่วนวัสดุ ชิ้นส่วนดังรูปรับแรง F ซึ่งกระทำกลับไปกลับมา 500 กิโลนิวตันนะครับทำการคำนวณหาแรงต่างๆ โดยรูปมีวัสดุดังนี้นะครับ AISI 1020 CD นะครับ AISI 1020 HR นะครับ ASTM นะครับ 20 นะครับ นี่คือเป็นสลักนะครับ มันเป็นเหล็กเปราะนะครับ ไม่ใช่เหล็กเหนียว เราก็มาเริ่มการคำนวณกันเลยนะครับ ชึบนะอันดับแรกนะครับ เราก็คำนวณหา ค่าวัสดุก่อนนะครับ เนี่ยครับ 10 นี่มาจากไหนก็มาจากตารางนะครับ ที่เรา ชึบให้มา นี่ครับ 20 คูณด้วย 6.895 นะครับเนี่ยก็ตัดกันนะครับ จะได้เท่ากับ 173.9 นิวตันต่อตารางเมตรนะครับ ต่อไป ค่า AISI 10 นะครับนี่ค่ามาจากไหนนะครับ เราก็ไปดูที่ตารางนะครับปึ๊บนี่นะครับ นี่นะครับ ค่าคือ 66 นะครับ เราก็คำนวณตัวนี้คือ 13 นะครับ HR คือ 43 นะครับ เราก็มาคำนวณกันเลยนะครับ 16 คูณ 6.895 นะครับ ตัดกิสเหมือนเดิมจะได้ 455.07 นะครับ และเราก็มาคำนวณหา shear นะครับ จะคูณด้วย 0.6 ครับ 455.07 นะครับ คูณด้วยจะได้เท่ากับ 273.04 นะครับ นิวตันต่อตารางมิลลิเมตรนะครับ ต่อไปก็ 43 ที่เราดูเมื่อกี้นะครับ คูณด้วย 6.89 นะครับ 895 หารด้วย1 list นะครับ ตัดมา เรือนนิวตันต่อตารางเมตรจะ 290.48 นะครับ หารด้วย ไอคูณอันนี้นะครับเราก็หา shear เหมือนเดิมมาคูณด้วย 0.6 นะครับ จะได้ 177.8 นะครับ ต่อไปหาค่าความปลอดภัยนะครับ ค่าความปลอดภัยนี้เอามาจากไหนนะครับ ดูที่โจทย์กันเลยนะครับโจทย์กำหนดให้ว่าซึ่งกระทำกลับไปกลับมานะครับ ปุ๊บเราก็พอจะดูครับกระทำสองทิศทางคือกระแทกเล็กน้อยนะครับ คือ 4 นะครับ ที่เราเอามา ก็ นำมาใช้ตอนแรกก็เอา ASTM นะครับ มาคูณ 137.9 นะครับนี่มาจากตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ หารด้วย 4 นะครับ จะได้เท่ากับ 34.47 นะครับต่อไปนะครับเหล็ก AISI HR นะครับ 102 HR ทำเหมือนกัน4จะได้ 74.12 นะครับ ส่วนค่า shear design นะครับ จะเท่ากับ 14.47 นะครับเมื่อเราหา คำนวณที่ค่า shear ที่เราหาสองค่านะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ คำนวณ เช่นเดียวกันครับเด็ก AISI 1020 CD ก็เช่นเดียวกันได้คำตอบ CS Tensile Design จะครับ 113.76 นะครับนิวตันต่อตารางเมตรนะครับ ค่า shear เท่ากับ 68.26 นะครับนี่นะครับ ต่อไปสมการที่ 1 เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เราจะหา D กันก่อนนะครับ D ใหญ่นะครับ เราก็ F เท่ากับ Stress Design นะครับ หาคูณด้วยพายส่วน 4 นะครับคูณด้วย d กำลังสอง เราก็แทนค่าลงไป 50,000 นะครับ ไอ้500,000นะครับขออภัย500,000เท่ากับนี้ครับ500,000นี่มาจากไหนนะครับ500,000กับ 500,000มาจาก ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ กิโลนิวตันนะครับเหล็กที่เราคำนวณหาคือตัวนี้ diameter ตัวนี้นะครับ มันเป็นเหล็ก AISI 1020 CD นะครับ เราคำนวณใน root ถอด root เลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วครับ เราแทนค่าลงไปเนี่ยครับ ถอด root 500,000หารด้วย 117.6 หารด้วยคูณด้วยพายส่วน 4 นะครับ จะเท่ากับ 74.80 นะครับ ตัวนี้นะครับ สมการที่ 2 นะครับ F เท่ากับ 2 shear design นะครับ คูณด้วย พาย 4 กำ c กำลังสองนะครับ ตัวนี้ครับ c กำลังสองส่วนด้วย 4 นะครับ เราก็แทนค่า อันนี้ก็500,000นะครับเอาไปตกไปตัวหนึ่งครับ500,000นะครับ คูณ2เท่ากับ2คูณ ครับ 4.47 นะครับ คูณด้วยพายส่วน 4 c กำลังสองนะครับ เราก็แยก c ออกมาครับ จะได้500,000นะครับ หาร2คูณด้วย 3.43 นะครับ คูณด้วย พายส่วน 4 จะเท่ากับ 96.09 นะครับ งานที่ 3 นะครับ F เท่ากับ พาย shear design คูณด้วย 2n นะครับ เราหาค่า n นะครับ ตัวนี้ราคาค่า n คูณด้วยพายส่วน 4 คูณ 4 นะครับ คูณ c นะครับ c ตัวนี้คือค่าที่หาได้เมื่อกี้นะครับ คือค่านี้นะครับ ค่า c เราก็มาแทนค่าเลยครับ 50 แล้วก็เราก็มาถอดรูทเช่นเคยครับ 50,000 500,000นะครับหารด้วย 6.8 68.26 นะครับ คูณ 2 คูณด้วยไข่ส่วน 4นะครับ ใส่สัญลักษณ์คูณ จะดูไม่ชัดนะครับ เพื่อไม่ให้งงนะครับแล้วก็คูณด้วย 9 16.09 นะครับ จะเท่ากับ 48.92 นะครับ ต่อไปสมการที่ 4 ครับ เราเริ่มสมการที่ 4 กันเลย เพราะว่าหาได้ 3 สมการแล้วนะครับ F เท่ากับ shear design คูณด้วย 2m นะครับ สูตรจะคล้ายๆกันกับ n นะครับ ได้คำตอบก็ได้มา เท่ากันเลยครับ 18.52 นะครับ เพราะสูตรคล้ายๆกัน n ครับ เท่ากับ m นะครับ เพราะว่า diameter รู diameter เท่ากัน ระหว่างซ้ายขวาต้องเท่ากันนะครับ ในเพลาของเรา ต่อไปชิ้นที่ 5 นะครับ เราจะหา d นะครับ d เล็กนะครับ ตัวนี้ d เล็ก เท่ากับ shear d ไอ shear design คูณด้วย 2 คูณ d คูณพายส่วน 4 คูณ c นะครับ ถ้าแทนค่าลงไปครับกดในสมการครับได้ 18.52 เช่นเดียวกันครับ ก็จะเท่ากันครับ พอ diameter ของไอ้นี่ เท่ากันนะครับ ดูอย่างรูปนะครับ ลักษณะเท่ากันนะครับ ต่อไปนะครับ สมการที่ 6 F เท่ากับ เป็น tensile design นะครับ คูณด้วย 2 คูณด้วย b นะครับ เราหาค่า b นะครับ นี่ครับหาค่า b เท่ากับ 50,000 500,000 เหมือนเดิมนะครับคูณหารด้วย 113.76 นะครับ คูณ 2 คูณ 7 4.80 นะครับ แล้วก็ลบด้วย 96.09 นะครับเท่ากับ 29.27 นะครับ ค่า b ของเรา ต่อไปค่า a นะครับ a เท่ากับ เราหาค่า a สูตรก็ f เท่ากับ strength tensile design คูณ a คูณ c นะครับ แทนค่าลงไปที่เรารู้เหลือแต่ a นะครับ ที่ยังไม่รู้เราก็ดึงออกมาเนี่ยเราก็ดึงออกมาเท่ากับ 500,000 หารด้วย 74.12 อันนี้ขออภัยนะ 74.12 อันนี้ขออภัย นี่เป็นคูณนะครับ ตรงนี้เป็นคูณกับ 70.0 70.20 นะครับ คราวนี้เราจะทดสอบกัน เราจะลองเจาะรูให้รูใหญ่เกินไปจะรับแรงได้เท่าไหร่นะครับ ถ้าสมมุติเราเจาะรูใหญ่เกิน ขนาดรูก็ จะใหญ่ ถ้าเราเจาะรูใหญ่เกินนะครับ เราก็แทนค่าลงไปนะครับ F เท่ากับ นี่นะครับ F เราก็ได้แล้ว คือ B นะครับ จะเท่ากับ 3.08 นะครับ คือรับแรงไม่เกิน 3 นิวตันนะครับ 500,000 หารด้วย103 นะครับ 7.71 นะครับ คูณ 9 29.37 คูณด้วย 4.8 48.52 แล้วก็ลบด้วย 90.09 นะครับ รับแรงไม่เกิน 3 นิวตันนะครับ ถ้าเกินอาจจะขาดนะครับ ขออภัยครับ รับแรงไม่เกิน 3 นิวตันนี่ครับ 3.08 นะครับ หรือประมาณ 3 นิวตันนะครับ เราก็ จะลองทดสอบการเจาะรูนะครับ เพื่อถ้ามาเจาะที่ปลายมันจะเป็นยังไงนะครับ เราก็ลองคำนวณกันออกมานะครับ เท่ากับ 500,000 นะครับ สุดไป <laughs> ขออภัยครับเขียนอาจจะเขียนเลขตกนะครับ แต่คิดในเครื่องคิดเลขถูก หารด้วย103นะครับ .76 นะครับ คูณด้วย 29.37 นะครับ คูณด้วย 48.52 นะครับ ลบด้วย 96.09 นะครับ แล้วก็หารด้วย 2 นะครับ จะเท่ากับเท่ากันเลยนะครับ นี่ครับ เท่ากันกับตัวนี้นะครับ 3.08 นิวตันนะครับ รับแรงไม่เกิน 3 นิวตันเช่นเดิมครับ ทำรูป นะผมจะลองถ้าอันนี้ทุกคนสงสัยกันนะครับ ว่ารูปมันเป็นยังไงนะครับ รูปมันก็จะประมาณนี้นะครับปึ๊บ อาจจะวาดรูปไม่สวย ดูให้มันเป็นเพลานะครับ เดี๋ยวขอลบ นะครับ อันนี้ถ้าเราเจาะรู ตรงนี้ สมมติว่ารูเราเจาะปุ๊บ รูใหญ่ๆเลยนะครับ ปึ๊บ รูใหญ่ๆปุ๊บ อ๋อ เดี๋ยวขออภัย เดี๋ยวขอวาดใส่คอมัน ไม่ตรงคอ ชึบ ตัวนี้นะครับ วาดใหม่ สมมติว่านี่นะครับเพลาเราปึ๊บ อ่ะ ขออภัยครับ ชึบ เพลาเรา ปึ๊บ นี่ครับ ให้มันเป็นเพลาครับ ถ้าอันนี้ก็คือถ้าเราเจาะรูใหญ่เกินไปนะครับ เราเจาะรู ปึ๊บ ใหญ่เกินไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันจะรับแรงได้ เท่าไหร่นะครับนี่นะครับจะรับแรงได้แค่ 3.8 หรือรับแรงได้แค่3 นิวตันครับ สรุปครับ ส่วนตัวนี้นะครับอันนี้เราสงสัยว่าลักษณะเป็นยังไง เราก็เอารูป ขอลบ รูปเดิมเลย ลบเกินไปเลยครับ ชึบ เผานะครับ นี่ครับ อันนี้คือถ้าเราเจาะรูอยู่ตรง ปลายมันนะครับใกล้ปลายมันนี่ครับ ชึบใกล้ปลายมัน จะรับแรงได้เท่าไหร่ก็เช่นเดียวกันครับ 3.8 นะครับ 3.08 หรือไม่เกิน 3 นิวตันเช่นเดียวกันครับ กับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผิดพลาดประการใดก็ขอให้ท่านแนะนำติชมได้นะครับขอบคุณครับ